โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
นะที่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมา ถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อนัตตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยา
พอแล้วโธ่
กำลังมันเลยครับเพลงของคุณหน่อยเชิญยิ้มเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮ่าเฮ
ฮาเฮ
เจอหน้ากับพวกเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับฮาเพื่อสุขภาพฮากับเจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับ ชมรายการดีๆอย่างนี้ได้ถึง3ช่องทางเลยนะครับ 1พอใจ
ช่องไหน
Channel
นี่ไง
เบาใจทีวี
วาย
ส่วนนี้ช่องทางสุดท้ายครับ search ไปทางอินเทอร์เน็ตเลย
อะไรครับ
www.pojaichannel.com นี่
นี่ชมกันได้นะครับและเราอยากเห็นคนไทยสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
ครับ
ถ้าอยากสั่งซื้อก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านนะครับ หรืออยากคุยกับพี่หยองก็ 0800224545 นะครับ
ครับ
หันมาดื่มกันนะฮะเรารักษาโรคร้ายได้หลายโรคด้วยกันนะครับอ่ะตรุษจีนใกล้จะมาถึงแล้วไม่กี่วันนี้
ใช่ครับติ้นเปี้ยอยู่อีติ้นนี่พวดชาย
แปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ผมก็จำเข้ามา
<laughs> โถ่เอ้ย
แต่ตรุษจีนกับตรุษไทยเหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนได้ไงฮะ
ตรุษจีนนี่จะขาวๆ
ครับ
ถ้าเกิดตรุษไทยนี่จะดำๆ
ไอ้มันคนละตัวนี่มันตุ๊ดโถ่เอ้ยอ่ะรายการของเราหาไว้ก่อนช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
อ๋อ ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
นี่แก๊กแรก วิธี
ส่างเมา
ส่างเมานี่ทำไงส่างเมาคนมาเมาเหล้าแล้วทำไงจะหายเมาบางคนก็กินน้ำร้อนบ้าง กินแบนกินอะไรบ้าง
ไม่ได้ผลหรอกครับ
ทำไงครับ
วิธีส่างเมาไม่ยาก
ทำไงฮะ
ก็ไม่ต้องกินเหล้าไงครับ
นี่มีเหตุผลนะมันจะแก้ได้ไงล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะวิธีส่างเมาครับ
ดู
เอ้ย
เป็นไรเป็นไรเจ้ากระต่ายน้อย
แฮงค์สิเมื่อคืนนี้
โอ้แฮง
ขึ้นบ้านใหม่เพื่อนเขาเนี่ย
โอ้โหเองนี่มีทุกวันนะขึ้นบ้านใหม่วันเกิดอาศัยกินฟรีอยู่นั่นแหละ
คนเพื่อนเยอะแหม
โอ้โหคนเพื่อนเยอะ
เออ
แฮง
อืม
ไปสั่งน้ำส้มปั่นมากินซะ
กินไปแล้ว2 แก้ว
ไม่หายเหรอ
ยังเลย
เอาน้ำสับปะรดปั่นแล้วกันเปรี้ยวๆ
กินไปแล้วแก้วครึ่ง ไม่หายเลย
เอาน้ำแตงโมปั่นไหมหวานๆจะได้ชื่นใจ
ยิ่งหวานยิ่งอ้วกไม่ไหว
ไม่หายอ่ะงั้นกินน้ำสำรอปั่นแล้วกัน
สามล้อปั่นกินล้อหน้าไปแล้วยังไม่หายเลย
บ้า
สามล้อมันกินไม่ได้
เอางี้เมาเลยนะ
เออ
จะให้หายแห้งมีวิธีเดียว
ทำไงทำไง
ล้วงคออ้วก
โอ
ล้วงคอแล้วจะอ้วกออกมาแล้วมันจะซางไงของเสียมันจะออกมาเหล้าที่สะสมอยู่มันจะอ้วกออกมา
้ เออเป็นไปได้เป็นไปได้นะ
ต้องล้วงให้ถูกที่ต้องล้วงที่สว่างสว่างนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเหมือนไอ้สองคนนี้
เป็นยังไงวะ
คืนมีผู้ชายสองคนไง
เออ
ยืนอยู่มุมมืดอีกคนหนึ่งก็ยืนก้งโค้งอีกคนหนึ่งก็เอานิ้วล้วงก้น
เออ เอา
นี่ตำรวจก็ผ่านไปสายตรวจนะดิ
เออเออ
ส่องไฟฉายเข้าไปเลยไอ้นั่นกำลังล้วงก้นอยู่เลย
เออ
จ่าแก่ๆเข้าไปเลยเฮ้ยนี่คุณทำอะไรกันสองคนเนี่ยเฮ้ยอนาจารหรือเปล่า
เออมันอนาจารนะสิ
ไอ้คนล้วงก้นอยู่บอกไม่ได้อนาจารครับจ่า
เออ
เพื่อนผมเมา ผมจะล้วงให้มันอ้วก
เอ้าแล้วทำไมไปล้วงต้องไม่ล้วงคอล่ะ
จ่าก็บอกมันล้วงอย่างนี้ได้ต้องล้วงคอโอ้ยเขาบอกจ่าไม่รู้วิธีเนี่ยผมล้วงก้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออ ครับ เออ
แล้วผมจะไปล้วงคอแล้วมันจะได้อ้วก
โอ้
หรือจ่าไม่เชื่อ
ถ้าจ๋าไม่เชื่อล่ะ
ให้ผมล้วงจ่าไหมล่ะ จ่าบอกไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องล้วง
จ๋า จ๋า
แค่ดมผมก็อ้วกแล้ว จริงๆนะมันอย่างนี้มันไม่ถูกหลัก
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องเล่า
ถูกแล้ว เอาแก๊สของผมดีกว่าครับหาแน่ๆ
แก้อะไรเนี่ย
เอ้า ลดภาวะโลกร้อน
ลดภาวะโลกร้อนเนี่ยผมบอกเลยนะฮะไม่ยากเลยนะครับ
ทำไงครับพี่
ซื้อทองมาใส่เยอะๆเพราะว่าทองไม่รู้ร้อน เนี่ยก็ไม่ร้อนกันแล้ว นี่ใส่มาจากไหนเนี่ยสลึงยางโป่งมาเนี่ย
เอ้ยนี่ทองสองกะนะครับพี่
ฮะ สองกะยังไง
อ่ะกะเช้านี่ผมใส่ กะกลางคืนนี่ภรรยาผมใส่
โอ้โหทองสองกะ
อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยผมก็กะละ
กะอะไรฮะ
กะว่าจะไปขาย
<laughs> ไม่ต้องกะไปขายเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะลดภาวะโลกร้อน
ครับของหนุ่ย
นี่จอร์จ
ครับ
เนี่ยบ้านเราเมืองเราเนี่ยเขาบอกตอนนี้ช่วยกันรณรงค์เกี่ยวกับลดโลกภาวะโลกร้อน
อ่า
นี่ดีนะดีนะที่เขารัฐบาลเขาออกมาเนี่ยให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกแทนถุงอะไรเนี่ยแทนโฟมแทนอะไรมันจะได้ลดภาวะได้
อืม เพราะพวกถุงพลาสติกอะไรนะกว่าจะทำลายโอ้โหบอกเป็นร้อยร้อยปีเออ
แน่นอน ใช้ถุงผ้าสบายใจไปห้างแล้วก็เอาถุงผ้าใส่
อืม อืม
ไม่ต้องเอาถุงพลาสติก
อ่า
ไปตลาดแล้วก็ใส่ถุงผ้า
ใช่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 
ไม่ต้องเอาถุงพลาสติก
อ่า
เนี่ยมันก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้
อืม
นี่ตอนทำงานน่ะดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ออกมาทำงานเล่นตลก เลิกตี 2 ไอ้เมีย
อ่า
โทรมาเลย
โทรมาทำไมอ่ะ
ทูนเอ้ย เลิกเล่นตลกแล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำมาฝากหน่อยนะ
เออ
ลูกชิ้นน้ำใส
โอ้โหต้องเอาน้ำใสด้วยน้ำขุ่นไม่เอา
เขาอยากกินน้ำใสนะ ไอ้ความหวังดีเราเห็นเมียจะหิวไง
อือฮึ
อ่ะซื้อไปให้เขาบ้าน พอซื้อไปขับรถไปถึงบ้าน จอดเอ้ยทะเลาะกันจะเป็นจะตายบ้านจะแตก
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มีจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำดันเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งให้มัน
เอามันจะแห้งได้ยังไงอ่ะ
เอาก็เราลุยลดภาวะโลกร้อน ใส่ถุงผ้าไปพอไปถึงบ้านกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่ถุงผ้าไป กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
หวังดีไหมเราหวังดีไหมช่วยลดภาวะโลกร้อน มันด่าเรา
ฉันว่าแกรณรงค์เยอะไปเปล่าวะ
นี่ยังเท่านั้นยังไม่เท่าไหร่นะ ไอ้ช่วยรณรงค์เนี่ยนะ ผมอยู่กับเมียคนนี้มา10 ปี
10 ปี
10 ปีนี่ไม่เคยมีลูก
เป็นหมันเปล่า
ไม่จะเป็นหมัน ใส่ถุงคลุม
อ๋อ
ใส่ถุงคลุม
คุมกำเนิดเหมือนกัน
คุมกำเนิดกลัวว่าจะมีลูกมากจะยากจน เดี๋ยวมีลูกมากแล้วยากจนอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็เลยใส่ถุงคลุมมาตลอด พอรัฐบาลสั่งว่าช่วยลดภาวะโลกร้อน เชื่อไหม เมียท้อง
เอ้า จะไปท้องอะไรไงในเมื่อเราใส่ถุงอยู่
ก็เราเลิกใช้ถุงยางมาใช้ถุงผ้าแทนไง
แม่ถุงผ้านี่ใช้สองสดเลยนะใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่กับเมียด้วย
ถือว่าฉลาดไงลดภาวะโลกร้อนครับพี่
<laughs> นี่เป็นเรื่องเล่าของตลกนะฮะมันไม่จริงนะฮะเป็นเรื่องไม่จริงนะครับเป็นเรื่องฮาขำๆที่เรานำมาฝากกัน
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะฮะช่วงหน้าอย่าห่างโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวมาร่วมสนุกกับพวกเราในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกไม่หยุด
พอแล้วไม่ใช่บิ๊กซีมาออกกำลังกายกัน <laughs> เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ นะครับช่วงนี้ก็ขอซ้ำย้ำเตือนกันสักนิดนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราและได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะฮะส่วนท่านใดได้รับรางวัลแล้วเราติดต่อไปภายในหนึ่งอาทิตย์ไม่รับสายหรือไม่ติดต่อกลับนะครับเรายึดของรางวัลกลับเข้าทางบริษัททันทีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับรับทราบกติกาและของรางวัลกันเรียบร้อยแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818-9 นะครับโอ้โหสายแรกใครนะเนี่ยมาเร็วจังสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื
คุณอะไรครับ
ม
มณีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
มณีค่ะ
มณี
ค่ะ
มณีจากจังหวัดอะไรครับ
กทมค่ะ
กทมนี่กรุงเทพมหานครเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
อยู่บางเขนค่ะ
อยู่บางเขนอ๋ออยู่แถวนี้เองบางเขนบางเขนนะฮะ
อ๋อ ตรงนี้เอง มหาลัยเกิก
ตรงมหาลัยเกิกเราเพิ่งไปกันมา
ครับ
รับชมทุกวันหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ทุกวันเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ทุกวันเคยได้ของรางวัลไหมโทรเข้ามาเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยได้ใช่ไหมวันนี้ขอให้ได้
ค่ะ
ครับผม
เล่นเลยนะครับป้ายแรกละครับ
ค่ะ
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
เร็วครับ ใหญ่เล็กครับ
เล็กค่ะ
ฮะ
เล็กค่ะ
เล็กนะขอให้เล็กขอให้โชคดีคุณมณี
เล็ก ครับผม
เล็กไหมเล็กไหมโอ้ย เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้จริงๆพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงของท่านนะฮะโทรเข้ามาได้เลย 026922818-9 นะครับอยากมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วิไลพรค่ะ
วิไรพรจากจังหวัดอะไรครับ
ชัยนาทค่ะ
ชัยนาทนะรับชมทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะถ้าไม่จริงสาธุขอให้ได้ของรางวัล
เอ้าอย่างนี้เดี๋ยวก็ได้สิครับพี่
<laughs> เล่นเลยนะฮะป้ายแรกครับ ป้ายแรกครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะขอให้เล็ก
หอยเล็กหอยเล็ก
เล็กไหมเล็กไหมเล็กไหมเอาละเล็กจริงน้องเสียถามในป้ายสุดท้าย
โอ้โห เอาละครับ ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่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 โอ้โห
ใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่ โอ้โหย
เอาละครับแม่ผมแช่งให้ได้รางวัลได้เปิดป้ายเลยนะครับอ่ะของรางวัลเราเจนิฟูด1 ถึง 5ป้ายไหนนะฮะ ป้ายไหนครับ
สามค่ะสามค่ะสาม
ฮะ ป้าย 3
สาม
ค่ะ
3นะ
ค่ะ
โอเคขอให้เจอในพล
ครับผม
3 3 3ลุ้นแล้วนะ3 3 3 3 3 3 3แว็บโอ้โห เงินสด 1,000 บาทนะครับดีใจด้วยนะครับภายใน1 อาทิตย์เดี๋ยวเราจัดส่งให้ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหโทรครั้งแรกนะไม่เคยได้รางวัลเลยนะครับก็แล้วแต่ดวงนะฮะแล้วแต่โชคของท่านนะฮะเรามีป้ายเจนิฟูด10 ป้ายเข้ากันไปนะครับแล้วทายว่าเล็กว่าใหญ่แล้วก็เปิดป้ายรางวัลง่ายๆนะฮะรายการของพวกเรานะครับโทรเข้ามาได้เลย 026922818 ถึง 9 นะครับแต่ถ้าสนใจเจนิฟูดก็ส่งสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีไปส่งถึงบ้านเลยนะฮะ
ครับ
อุดหนุนพี่หยองหน่อยตอนนี้ปัญหาครอบครัวเยอะมาก <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อเกษราพรค่ะ
เจษฎาพร
เกษราพรค่ะ
เกษราพรคนรุ่นใหม่นี่ชื่อยากนะสมัยก่อนสงบเสงี่ยมก็จบแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องตั้งชื่อให้มันทันสมัยนิดนึง
เกษราพรจากจังหวัดอะไรครับ
อยู่สุรินทร์นะคะ
ว้ายคนสุรินทร์
เมืองช่าง
เมืองสร้างเมืองสร้างเมืองสร้าง นี่โทรมาบ่อยไหม
เพิ่งโทรครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรกแล้วติดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เล่นเลยอย่าช้าเสียเวลาอยู่ใหญ่ป้ายแรกเอาละครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่หรือเปล่าโอ้โห
กล่องใหญ่ หอยใหญ่ โอ้โหย
ใหญ่จริงๆด้วยอ่ะ
ครับป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ถาม
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะครับครั้งแรกเลยนะครับโอ้โห
เล็ก หอยเล็ก หอยเล็ก
เป็นกล่องเล็กนะฮะถือว่าคุณโชคดีเอาละป้ายรางวัลของเราเจนิฟูด1เจนิฟูด2เจนิฟูด4เจนิฟูด5ป้ายไหนครับ
เอาห้าค่ะ
เอา5อ่ะเบอร์5 ประหยัดไฟ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า เปลี่ยนใจไหมครับ
เบอร์
เปลี่ยนใจไหม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนก็ได้ค่ะ
เอาเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเป็นป้ายไหน
เปล่า
เอาเบอร์ 4แล้วกันค่ะ
เบอร์4เอาเปลี่ยนมานิดเดียว
เบอร์สี่เอาเบอร์สี่นะครับ
อ่ะแล้วแต่ดวงนะครับ
เปลี่ยนใจไหมครับ
พอแล้ว
เอาเจนิฟูดสี่นะครับ ปั๊บ
โอ้โห
โอ้
เป็นเสื้อที่ระลึกนะฮะจาก เจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับ
เดี๋ยวปุ๊บ ครับผม
โอ้โหขอบคุณมากนะฮะเปลี่ยนใจได้เสื้อใส่จะหนาว
มาครั้งแรกก็ได้รางวัลเลย
เอาเลยครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณอะไรครับ
เจริญสายสี่ครับ
เฮียเจริญสายสี่นะอยู่ตรงข้ามบ้านพี่หยองกันนะ
ครับ
โอ้ยโอเคเลยเฮีย
วันๆไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่เกมอย่างเดียว
เล่นเกมอย่างเดียวนะ
ครับผม
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันนะ
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรละ
<laughs> โอเคนะเฮียเล่นเลยเฮียเจริญเฮียเจริญเป็นคนน่ารักมากอ่ะ
ครับ ครับ
ป้ายแรกครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
ใหญ่ ใหญ่ โอ้ย
ป้ายสุดท้าย เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอให้ใหญ่นะเฮียนะขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห้
โอ ย
วันนี้มาดีแล้วครับเฮียครับป้ายรางวัลของเรานะเจนิฟูด1เจนิฟูด2เจนิฟูด5ป้ายไหนครับ
เอาเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะไม่เกี่ยวกับเบอร์9เบอร์16นะ
ไม่เกี่ยว
เอาเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับผม
<laughs> ป้ายละ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะฮะมูลค่า 2,200 บาทนะครับเฮียครับขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยว1อาทิตย์จัดส่งให้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเรามาพักดื่มเจนิฟูดสักครู่นะครับ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาช่วงที่2นะฮะแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ
ชวนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้ว
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้โหเพลงของเรานี่ต้อนรับสู่ตรุษจีนเลยนะครับ
เกี่ยวอะไรกันครับพี่
เพราะตรุษจีนแล้วคนอีสานบ้านผมจะหยุดงานไปบ้านไง
อ๋อ
ช่วงที่สองฮะช่วงแจกซ่าฮาเฮ โทรเข้ามาแล้วสายแรกเรารับเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
อนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์จากจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โคราชอีกแล้วอำเภออะไรเนี่ย
ปากช่องครับ
ปากช่องในวันๆไม่ทำอะไรเนาะโทรเล่นเกมอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เคยได้รางวัลบ้างไหม
เคยอยู่ครับ
เคยได้อะไรไปอะ
ได้ เสื้อครับยาครับ
ได้เสื้อนักกีฬาเนาะเคยได้แล้วงั้นวันนี้ไม่ต้องเล่นเนาะเพราะได้ไปแล้วเนาะ
โอ้ยโทรมาแล้วต้องเล่นครับ
ให้เล่นให้เล่นอ่ะ คนบ้านเดียวกันป้ายแรกครับเอาละครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กเด้อหอยได้
กล่องเล็กหอยเล็กหอยเล็ก
อนุรักษ์อนุรักษ์ปากช่องอนุรักษ์โอ้ย เป็นกล่องใหญ่นะอนุรักษ์ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทขอบคุณมากสวัสดีครับนี่แฟนคลับของเราเลยนะฮะพี่น้องชาวโคราชนี่หลายอำเภอมากปากช่องนี่อำเภอคงนี่อำเภอขามสแกแสงเยอะมากโนนไทยก็เยอะมากนะครับเพราะแถวนั้นเนี่ยติดจานดำเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ครับโทรเข้ามาได้เลย 026922818 ถึง 9สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนเรศต้นพูนครับ
อะไรนะ
นเรศครับ
นเรศ
ครับ
นเรศจากจังหวัดอะไรครับ
จากสุโขทัยครับ
โอ
ว่าสุโขทัยสุโขทัยนะฮะ
้ ครับ
สุโขทัยเอาละ
โอ้ตั้งหลายหนไม่ติดสักที
โทรตั้งหลายหนไม่เคยติดเลยใช่ไหม
ครับ
โอเควันนี้ดีใจด้วยขอให้ติดและขอให้ได้รางวัลด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอให้ตอบให้ถูก
ครับ
ป้ายแรกนะครับเอาละ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอากองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะขอให้ใหญ่
กองใหญ่ ขอใหญ่
ขอให้ได้โทรครั้งแรกเราอยากให้ได้
ขอใหญ่
เปิดฟึ้งโอ้โห
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กนะคุณพี่ไม่ได้จริงๆขอบคุณมากสวัสดีครับวางสายสนิทด้วยนะครับ 026922818 ถึง 9นะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าอยากสุขภาพดีก็มาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะฮะเจนี่ฟู้ดบำบัดโรคร้ายได้หลายโรคนะครับสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านหรืออยากคุยกับพี่หยองสอบถามรายละเอียดก็
ครับ
0800224545 นะครับ มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
นงรักค่ะ
คุณนงรักจากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยานะ
ค่ะ
รับชมทุกวันไหมพี่นงรัก
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันขอบคุณมากนะคุณพี่เคยได้รางวัลหรือเปล่า
เคยได้ค่ะ
ได้อะไรไป
ได้เจนี่ฟูดมาดื่มค่ะ
โอ้ดื่มแล้วเป็นไงบ้างพี่
ก็โอเคดื่ม
โอเคนะ
โอเค
อย่ารอของฟรีสั่งซื้อเราก็ได้นะ
ค่ะ
โอเค ป้ายแรกครับเอาละ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กฮะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็ก
หอยเล็กพี่นงรัก
หอยเล็กหอยเล็กหอยเล็ก
เล็กอ๋อ เป็นกล่องใหญ่พี่นงรักไม่ได้จริงๆวางสายสนิทนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับ โอ้โหแล้วแต่ดวงนะฮะป้ายรางวัลของเรายังเหลือนะฮะกาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จมูลค่า450 บาทนะครับพร้อมกับนายพลคนขอนแก่นแจกเงินสด 2,000 บาทนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 ท่านใดโทรมาเล่นเกมแล้วไม่ได้ของรางวัลวางสายสนิทด้วยนะครับสายต่อไปโทรเข้ามาลำบากมากเลย
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าชื่อจริงฮะ
กฎชวันค่ะ
กฎชวันนี่ตากหรือจันทบุรี
ค่ะค่ะตากค่ะ
จังหวัดตากนะ
โทรติดยากมากเลยพี่
อะไรนะ
โทรทุกวันเลยไม่ติดเลย
อ๋อ
โทรทุกวันเลยเหรอ โอ้นี่ชมทุกวันเลยใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ
โอเคโอเค
นอกจากเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ชม
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ชมอ่ะถ้าชมก็บ้าแล้ว
อ๋อ ฮะ ไม่มีอะไรทำหรือไงครับ
ไอ้ก็ชอบรายการเรา
อ๋อ
เล่นเลยนะคุณฟ้า
ครับ
ค่ะ
ป้ายแรกนะครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็กนะฟ้านะ
เล็กหอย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 เล็ก
ขอให้เล็ก เป็นกล่องใหญ่นะคุณฟ้าไม่ได้จริงๆนะฮะพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะวางสายสนิทขอบคุณมากนะครับ คุณฟ้าได้เป็นแฟนรายการเราตั้งแต่โอ้โหทำรายการใหม่ๆเลยนะฮะโทรประจำเลยจากจังหวัดตากนะครับหลายๆท่านโทรเข้ามาไม่ติดอย่าต่อว่าเรานะครับเพราะว่ารายการเราในคนโทรเยอะมากเลยนะครับแล้วแต่ดวงของท่านด้วยนะครับแล้วแต่ว่าจะติดไม่ติดโทรมาแล้วไม่ใช่ว่าจะได้เลยต้องเล่นเกมอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วแต่ดวงจริงๆนะอ่ะมาอย่างสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
สุรศักดิ์ครับ
ชื่ออะไรนะ
สุรศักดิ์ครับ
สุรศักดิ์
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีอ๋อ
ชลบุรีอ๋อ
จังหวัดชลบุรีนะรับชมทุกวันไหม
ครับ
ทุกวันครับ
ขอบคุณมากอ่ะเล่นเลยคุณสุรศักดิ์ ป้ายแรกนะครับป้ายแรก
ไปแรก
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็ก
กล่องเล็ก ขอให้เล็กนะสุรศักดิ์
หอยเล็กหอยเล็ก
ขอให้เล็ก
เปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไหม เอาไม่เปลี่ยนโอเค
ไม่เปลี่ยนนะ โอเคขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็กอ้าวเห็นไหม
โอ้โห
ให้เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
<laughs> โอ้โหไม่ได้ฮะวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับ โอ้โหแล้วแต่นะฮะท่านจะเปลี่ยนก็ได้เราให้โอกาสเปลี่ยนหมดฮะรายการเราง่ายๆนะเป็นกันเองกับท่านผู้ชมนะครับเพราะเราอยากแจกเหลือเกินนะฮะโทรเข้ามาได้เลย 026922818 ถึง 9 นะครับเงินสด 2,000 บาทในผลรอแจกอยู่นะครับทายถูกอ้าวสวยแจกไม่ทันแล้วเปิดป้ายดิ
ครับผม อ๋อ
ในผลอยู่ไหน
นายพล
นู่นน้องเปิดได้อยู่ไหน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 
เอา 1 2 3
อ้าว
โอ้
นาโนคอฟฟี่ในผลแล้วผู้หญิงที่ได้รางวัลชื่ออะไรนะสุรินทร์น่ะ
เกตราพร
เกษราโอ้โหถ้าไม่เปลี่ยนได้ 2,000 บาทแล้วนะ
ปิดทำไมอะครับ
<laughs> อ้าววันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกจังหวัดเลยนะฮะที่ร่วมสนุกกับพวกเราและชมรายการพวกเราด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
พรุ่งนี้มาพบกันใหม่วันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
เสียติ่มซำครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ